ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งล่วงมาเป็นวันที่สี่ของต้นพรรษา เบื้องต้นพุทธภาษิต นำเสนอวันนี้ก็คือ มาวะมัญเยถะ ปุญญสะ นะมะตัง อาคมิสติ อุทะพินทุนิปาเตนะ อุทะกุมโพปิ ปูรติ อาปูรติทีโรปุญญสะ โถกังโถกังปิอาจินัน แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า อย่าดูหมิ่นบุญว่าน้อย นิดหน่อยแล้วจักไม่ให้ผล หม้อน้ำย่อมเต็มด้วยน้ำที่ตกลงทีละหยาด หมายถึงฝนที่ตกลงมาทีละหยด ตกลงมาทีละหยดทำหม้อน้ำให้เต็มชั้นใด คนที่มีปัญญาสั่งสมบุญทีละน้อย ก็สามารถเต็มด้วยบุญด้วยเหมือนกันฉะนั้น สิ่งนั้นๆเป็นเหมือนของเกลื่อนกลาด ที่เป็นบาป เก็บกวาดทิ้งใต้ถุน ที่เป็นบุญมีไว้เพียงเจือจุน ใช้เป็นคุณสะดวกได้คล้ายรถเรือ หรือบ่าวไพร่ มีไว้ใช้ใช่ไว้แบก กลัวตกแตก ใจสั่นประวันเหลือ เรากินเกลือใช่จะต้องบูชาเกลือ บุญเหมือนเรือมีไว้ขี่ ไปนิพพาน มิใช่เพื่อไว้ประดับให้สวยหรู เที่ยวอวดชูแบกไปทุกสถาน หรือลอยล่อง ไปในโลกโอกคคันดาร ไม่อยากข้ามขึ้นนิพพาน เสียดายเรือ ความหมาย โดยธรรมะ ของบทกลอนบทนี้นี่หมายถึงว่า ช่วงเทศกาลวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานี่ ถือว่าเราชาวพุทธ ก็นิยมชมชอบในการทำบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง ส่วนวิธีการทำบุญนั้นมีมากมายหลากหลายอย่าง แต่ละคนก็ทำบุญไปในแนวทางที่ตนเองชอบและก็ถนัด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบุญเมื่อมันให้ผลก็เปรียบเสมือนอุปกรณ์คล้ายรถคล้ายเรือ ที่ทำให้เราเดินทางได้สะดวก หรือว่าบ่าวไพร่คนรับใช้ บริษัทบริวารที่คอยช่วยเหลือ ครั้นเรามีบุญแล้วแต่ไม่ได้ใช้บุญ คือเสียดายว่า รถเรือจะพังไปเลยไม่ไม่กล้าใช้หรือว่ามีคนรับใช้แต่ไม่กล้าใช้ กลัว เขาจะ ลำบาก <laughs> อย่างนี้ถือว่าไม่ไม่ได้ประโยชน์จากบุญ หรืออีกอย่างถ้าเปรียบเทียบว่า เรามีเกลืออยู่ในเครือดูในครัว <laughs> แต่กับข้าวหรือว่า ต้มยำแกงจืดอะไรมันจืด แทนที่จะนำมาปรุงให้มีรสชาติก็ไม่นำมาใช้ เพราะตระหนี่ทีเหนียว หรือบางคนก็ทำบุญเพียงเพื่อ ไว้อวดว่าตนเองนั้นเป็นคนดี อย่างนี้ก็ยังไม่ได้รับประโยชน์จากบุญอย่างเต็มที่ แต่ถ้าหากอยากได้บุญที่เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่หรือใช้บุญได้ถูกต้อง ก็คือใช้ให้เหมาะกับ สภาวะ ของสิ่งนั้นๆก็อย่าไปเสียดาย มีโอกาสก็ ทำบุญแล้วก็มีความสุขกับการทำบุญให้ถูกต้อง คือไม่ไม่เมาบุญแต่ต้องทำบุญ <laughs> ขวางทุกข์มาญาติโยม ไม่เมาบุญแต่ทุกคน ต้องทำบุญหรือบำเพ็ญความดี เมื่อวานก็พูดไปถึงตอนที่ การบำเพ็ญความเพียรในสติปัฏฐานสี่ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ ธรรมะภาคปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ ได้ตรัสกับท่านพาหิยะ ว่าศีลนี่เป็นเบื้องต้นแห่งกุศลธรรม กุศลธรรมคือความดี ต้องมีศีลเป็นเบื้องต้น ในครั้งนั้นนี่ กรุงสาวัตถี ท่านพระพาหิยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบบังคมอภิวาท และนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมแก่ ข้าพระองค์โดยย่อ คือเมื่อข้าพระองค์ได้ฟังแล้วก็จะเป็นผู้ที่ ทำความเพียรไม่ประมาท ขอให้เป็นผู้มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าดูก่อนพายะ เพราะฉะนั้นเธอจงชำระเบื้องต้นในกุศลธรรมให้บริสุทธิ์เสียก่อน คือ ทำตนให้มีศีลซะก่อน อะไรคือเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรม กุศลธรรมก็คือศีลบริสุทธิ์ดี และมีความเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบเห็นถูกเห็นตรง เชื่อว่าบุญมีบาปมี ทำดีดีทำชั่วชั่ว ถ้าเราท่านทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟังประวัติของท่านพาหิยะก็คือ มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพายะ เมื่อเธอเห็นรูปก็สักว่าเห็นได้ยินสักว่าได้ยิน สัมผัสก็สักว่าแต่สัมผัส ได้กลิ่นก็สักว่าได้กลิ่นลิ้มรสก็ สักว่าแต่ รส อย่างเนี้ย ก็คือให้มองสักว่าหรือหรือเห็นเป็นเช่นนั้นเอง ท่านพายะนี่เป็นคนที่บรรลุธรรมเร็วเพราะว่า มีบุญก่อมาหนุน ก็เรียกว่ามีปฏิภาณไหวพริบดี ดูก่อนพายะ เมื่อศีลของเธอบริสุทธิ์ดี ความเห็นของเธอก็จะถูกตรง เมื่อนั้นเธอจะอาศัยศีลและตั้งมั่นในศีล จึงเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน ดูก่อนพายะ เธอจงพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ แล้วพิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เมื่อใดเธออาศัยศีล ตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้ว จักเจริญสติปัฏฐานสี่เหล่านี้อย่างนี้ เมื่อนั้นเธอพึงหวังความเจริญในกุศลธรรมทั้งหลายได้ทีเดียว ตลอดราตรีหรือวันที่จักมาถึง ไม่มีความเสื่อมเลย ในครั้งนั้นท่านพระพายะก็ชื่นชมอนุโมทนากับพระภาษิตของพระพุทธเจ้า ท่านลุกจากอาสนะ ถวายบังคมหรือว่ากราบพระพุทธเจ้า แล้วกระทำประทักษิณ กระทำประทักษิณก็คือการ เดินวนขวาเดินเวียนขวา เนี่ยอย่างสองสามคืนที่ผ่านมานี่ พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ก็ไป วัดวาอาราม นำดอกไม้ธูปเทียนเป็นเครื่องสักการะ ไป บูชาอุโบสถวิหารลานเจดีย์ เพื่อระลึกถึงคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่า คุณของพระรัตนตรัย ในเทศกาลเข้าพรรษา สามคืนบ้างสี่คืนบ้าง ตามแต่ละที่แต่ละถิ่น นี่อาตมาภาพก็ได้รับนิมนต์ จากท่านอาจารย์พระครูวัดสุวรรณวิชัยให้ไปบรรยายธรรม กับ ศีลจารณี หรือที่เราเรียกกันว่าชีพราหมณ์บวชชีพราหมณ์ที่วัดสุวรรณวิชัย หลายคนหลายท่านด้วยกัน แต่ว่า อีกวัดหนึ่งที่คนบวชกันเยอะ ก็คือวัดราชนุกูลหรือวัดควนพรี อาตมามีโอกาสไปบรรยายธรรมที่วัดราชนุกูล ก็เลยถาม <coughs> ถามแม่ชี ถามว่าโยม นี่ที่นี่ก็บวชกันมากทุกปีนะ ตามตามตรงๆนี่โยมที่บวชนี่บวชเพราะอะไร นะ ก็ก็ตอบก็ตามแต่ละคน ก็ถามไปประมาณหนึ่งพอได้คำคำตอบ ที่จะมา อนุมานหรือประมวลผลว่าด้วยเหตุไรคนแถวนั้นจึงบวช บวชชีกันมากในช่วงต้นพรรษา คำตอบที่ได้ก็คือ ส่วนใหญ่บอกว่า บนเอาไว้ บนเป็นภาษาไทย ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือ ก็เรียกว่า ขอพรหรือว่า อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าอยากได้โน่นอยากได้นี่ พอสมปรารถนาก็ต้องมาบวช บวชแก้บน แถวภาคกลางนี่ก็มีรำแก้บน เอาของไปแก้บน แต่นี่บ้านเรา บวชชีแก้บน บวชกันเยอะมาก ก็ได้ทราบเหตุผลของการบวช นี่คือเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ต้องมีใจเด็ดเดี่ยวมีใจมั่นคง และทำความเพียร ก็จะได้เห็นกุศลธรรม และในที่สุดก็จะทำให้แจ้งซึ่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกบวช เป็นบรรพชิต อย่างที่บอกสักครู่เมื่อว่าแม่ชีหรือว่าบวชชั่วคราวนี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์โดยเป็นพระอรหันต์เลยทีเดียวแต่เป็นการบวชเพื่อ สั่งสมบารมี หรือว่าเป็นการบวชเพื่อเรื่องหนี้ ที่ตนเองได้ไป ไปขอศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ <coughs> นะ ส่วนในครั้งพุทธกาลนี่บรรพชิตคือบวช เพื่อหวังที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ <coughs> หวังความบรรลุธรรมเป็น สำเร็จอรหัต เพื่อจะได้เป็นพระอรหันต์ แต่ไม่ได้ทำไปด้วยความอยาก ทำเพราะต้องการ เดินตามรอยพระพุทธเจ้า <coughs> หรือว่า พระอรหันต์ในครั้งก่อนๆ และต่อมาพระพุทธเจ้าก็ได้ ตรัสในอัญญตรพรหมณสูตร ที่บอกว่า พระสัทธรรมนี่จะตั้งอยู่ได้ไม่นานเพราะเหตุไร ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน เชตวันก็เป็นเมืองเมืองใหญ่ ของอินเดีย เป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้าง อยู่ใกล้นครสาวัตถี ในคราวนั้นนี่มีพราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ปราศัยกับพระพุทธเจ้า พอสนทนากันได้สักครู่แล้วก็ ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ คือพราหมณ์ในครั้งโน้นจะเรียกพระพุทธเจ้าว่าพระโคดม เหตุที่เรียกว่าพระโคดมก็คือพระพุทธเจ้านี่มีมีโคตรหรือตระกูลเรียกว่าโคตมโคตร โคตมโคตรก็มีหลายความหมายแปลว่าเจริญก็ได้หรือว่าแปลว่าโคตรแห่งดวงอาทิตย์ก็ได้ สุริยะ ดวงอาทิตย์ หรือสักยะ แปลว่าสกุลที่มีความกล้าหาญ มีความกล้า แต่พราหมณ์ก็ชอบเรียกพระพุทธเจ้าว่าพระโคดม หรือว่าพระโคตมะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอแหล่เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ไม่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว พราหมณ์คนนี้แกก็ ถามดีนะ ถามฉลาด ก็คือ ถามทั้งด้าน ดีและด้านไม่ดี ถามทั้ง ด้านบวกด้านลบ positive thinking และ negative คือถามทั้งข้อดีข้อเสีย อย่างนี้ผู้ฟังจะได้ความรู้ ไม่ใช่ว่าจะรู้แต่ด้านดีอย่างเดียวรู้ด้านไม่ดีด้วย หรือไม่ใช่รู้แต่ด้านไม่ดีอย่างเดียว แต่รู้ด้านดีด้วย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ เพราะบุคคลไม่ได้เจริญ ไม่ได้กระทำให้มาก ซึ่งสติปัฏฐานสี่ พระสัทธรรมจึงตั้งอยู่ไม่ได้นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว และพระบุคคลเจริญ กระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่ พระสัทธรรมจึงตั้งอยู่ได้นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว อ่านี่คือ สติปัฏฐานสี่ นะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าแม้แต่ องค์กรองค์การด้าน สื่อสารมวลชนสาธารณะ ว่าช่องทางใดที่มีธรรมะอยู่นี่ โดยมากจะอยู่ ยืนยงคงท้วนยาวนาน วัดวาอารามใดที่มีพระ สวดมนต์ไหว้พระทำวัด ปฏิบัติกิจวัตรกิจวัตรอย่างสมบูรณ์ ก็จะมี ศรัทธาสาธุชนไปทำบุญทำนุบำรุงมาก ก็เป็นปกตินั่นคือ อานิสงส์ของสติปัฏฐานสี่ ทำให้ศาสนามีความมั่นคงอยู่ได้แม้ตัวบุคคลก็มีความเจริญ สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน ดูก่อนพราหมณ์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ดูก่อนพราหมณ์ เพราะบุคคลไม่ได้เจริญ ไม่ได้กระทำให้มาก ซึ่งสติปัฏฐานสี่ เหล่านี้ พระสัทธรรมจึงตั้งอยู่ได้ไม่นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว และพระบุคคลได้เจริญได้กระทำให้มาก ซึ่งสติปัฏฐานสี่ พระสัทธรรมจึงตั้งอยู่ได้นาน ในเมื่อตถาคต ปรินิพพานแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสจบ พราหมณ์นั้นก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่บุคคลผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยหวังว่า ผู้ที่มีจักษุ แลเห็นได้ ฉะนั้นขอท่านพระโคดม โปรดจงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะจนตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่องประทีปในที่มืด เนี่ย ในเทศกาลเข้าพรรษานี่อาตมาประชาสัมพันธ์อยู่บ่อยๆว่า ให้โยมเปลี่ยน จากเทียนพรรษาเล่มใหญ่ๆเป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์ หรือว่าถวายเป็นค่าไฟฟ้าให้กับวัดวาอารามต่างๆเพราะในในช่วงต้นพรรษานี่ มีอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนมา ใช้ไฟของวัดมากแม้แต่วัดเองพระเองก็ใช้มาก เพราะว่าพระจำพรรษาเพิ่มจำนวนมากขึ้น การใช้กระแสไฟก็มากขึ้น การใช้จ่ายทางวัดก็เพิ่มขึ้น การที่เราได้ทำบุญ ด้วย ปัจจัยเพื่อเป็นค่าน้ำโดยเฉพาะค่าไฟนะค่าน้ำไม่เท่าไหร่ค่าไฟ ก็จะได้อานิสงส์ในเรื่องของให้แสงสว่าง จุดประทีปในที่มืด <laughs> ถนนหนทาง หรือว่า สถานที่สวดมนต์ไหว้พระต่างๆก็จะมีความสว่างรุ่งเรือง ด้วยแสงไฟ ญาติโยมก็ได้อานิสงส์ ส่วนเทียนพรรษานั้นก็จะจุดไม่กี่วันนี่แหละ สองสามวันต้นพรรษานี่หลังจากนั้นก็ไม่ไม่แทบจะไม่ได้ใช้ นะหรือถ้าใช้ก็ไม่สิ้นเปลืองไปเท่าไหร่ นะเพราะมันมันมันเล่มใหญ่ <coughs> เทียนพรรษา แต่ถ้าเป็น หลอดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อย่างที่ว่านี่ คุ้มเลย ลงทุนซื้อคราวเดียวก็ใช้ได้นาน ประหยัดไฟได้มากด้วย ก็ขอรณรงค์ให้ สาธุชนนี่ได้ ถวายเป็น หลอดไฟโซลาร์เซลล์ให้มากๆเพื่อว่าจะได้มี ความสว่าง พอธรรมะสว่างแล้วจิตใจเราก็จะสว่างเป็นแนวทางที่จะทำให้สังคมส่วนใหญ่ อยู่กันอย่าง มีความผาสุกและเจริญรุ่งเรืองในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะนี่คือเรื่องราวที่ พราหมณ์ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าเพราะได้ฟังธรรม จึงแสดงตนเป็น อุบาสกพูดถึงรัตนตรัยจนตลอดชีวิต จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้านี่ ไม่ได้วางกฎ อะไรที่ทำให้ผู้ฟังอึดอัดเลย นะ โดยมากนี่ผู้ฟังเกิดศรัทธาด้วยตนเองพอได้ดวงตาเห็นธรรมก็ ตัดสินใจได้เองว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นดีมาก นะดีจนต้องยอมรับ <laughs> ดีจนต้องถือไปตลอดชีวิต นี่คือ ที่ตรัสไว้ แล้วก็ ทำบางอย่างที่เราได้ฟังทำบางอย่างเราไม่เคยได้ฟังอะไรบ้างที่เราไม่เคยได้ฟังมา เรื่องนี้ก็เกิดที่นครสาวัตถีอีก พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้คือการพิจารณาเห็นกายในกาย การพิจารณาเห็นกายในกายนั้นคือสิ่งที่เราควรเจริญ ควรทำให้มาก คือกายในและกายนอกที่เราควรทำความเข้าใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้บังเกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้คือการพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย การพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนานี้ ทำให้เราควรเจริญ การพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายนี้ เราได้เจริญแล้ว บทนี้นี่ ถ้าญาติโยมได้เคยสวดมนต์แปลของท่านอาจารย์พุทธทาส ก็จะอยู่ใน บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยกินได้ฟังมาแต่ก่อนว่า <laughs> นี่ ก็คือในธรรมที่ไม่เคยได้ยินมาแต่ก่อน ก็คือ ได้ดวงตาเห็นธรรมปัญญาแสงสว่าง แล้วการเจริญสติปัฏฐานสี่นี้ <coughs> ไม่ใช่ว่าคิดจะ หวังในสิ่งที่ควรได้คือกุศลอย่างเดียว แต่เมื่อเจริญไปมากๆนี่มันทำให้เกิดความเบื่อได้ เบื่อที่นี้ไม่ใช่ว่าเบื่อธรรมะนะ <laughs> เบื่อที่นี้คือเบื่อสิ่งที่เป็น กิเลส ที่มาคลุมรุมจิตใจ อย่างพระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุอีกแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่เหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว โดยส่วนเดียวไม่เป็นไปอย่างอื่น สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่เหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว โดยส่วนเดียว ไม่เป็นอย่างอื่น <laughs> ถ้าเจริญเนี่ย เป็นทางเดียวที่ไม่หลงแน่ ไม่หลงไปทางอื่นก็คือสติปัฏฐานสี่ ส่วนคนในโลกนี้นะทั้งที่เป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตนี่บางคนก็ ทำความเพียรด้วย อริยมรรคมีองค์แปดบางคนก็ไม่ได้ทำมันเลยมีความแตกต่างกัน อย่างที่บอกว่า ตลอดพรรษาสามเดือนนี่ อาตมาจะ เป็นคนตีระฆังเองตอนเช้าและตอนเย็น หมายถึงว่าเรียกรวมพระภิกษุให้มาไหว้พระสวดมนต์ ก็เจริญพรญาติโยมด้วยที่อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเกินไป บอกว่ามา เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ตอนเช้าก็ตอนหัวรุ่ง ตีสี่ ตีสี่ครึ่ง มีสัญญาณระฆัง พอตอนเย็นก็หกโมงเย็น หรือว่าญาติโยมที่อยู่ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้น ถ้าถ้ามีการทำวัดสวดมนต์ นี่เรียกว่า ทำความเพียรปรารภความเพียร เท่ากับว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ไปในตัว ทำให้เราไม่ ห่างเหินไม่เหินห่างจากธรรมะ อย่างน้อยก็ตลอดพรรษาล่ะตั้งจิตอธิษฐานไว้ให้มั่นคงเข้มแข็ง นะ เนี่ยถ้าทำได้นี้นี่มีแต่ความเจริญแน่ พระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้ เพราะว่าบางคนที่ไม่เจริญใน อริยมรรคมีองค์แปดก็จะพลัดหลงไปในทางอบายหรือทางเสื่อม แต่ถ้าอยู่ในการเจริญ อริยมรรคมีองค์แปดและปรารภสติปัฏฐานสี่ ก็จะเป็นไปในทางธรรม โดยเฉพาะ การได้ ภาวนาด้วยยิ่งดีมาก ภาวนาให้มีสติ มีสติเพื่ออะไร มีสติเพื่อกำจัด อภิชฌาและโทมนัส อภิชฌาและโทมนัสมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่จิตซึ่งประกอบด้วยกิเลส นะ มันกำจัดด้วยสติสติปัฏฐานสี่ตามรู้นั่นเอง เมื่อตามรู้เราก็สามารถที่จะ ดูเท่าทันรู้เท่าทัน แล้วก็จะไม่ให้มัน แสดงพิษสงทำร้าย จิตใจเรา แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่มีสติดีนี่ เป็นคนที่เชื่อฟัง เป็นคนที่เชื่อฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่เถิด นี้เป็นอนุศาสนีของเราสำหรับเธอทั้งหลาย หมายความว่าพระพุทธเจ้าบอกว่านี่เป็นคำสอน ของเราที่สอนเธอ พูดอย่างนั้น พระพุทธเจ้าว่านี่คือธรรมะหรือว่าคำสอนที่เราสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่ ก็อย่างไรเล่าภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แหละภิกษุ ชื่อว่าเป็นผู้มีสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไร ภิกษุจึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาอันภิกษุในธรรมวินัยนี้ทราบชัดแล้ว ย่อมบังเกิดขึ้น ที่ทราบชัดแล้วปรากฏอยู่ ที่ทราบชัดแล้วย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ วิตกอันภิกษุทราบชัดแล้วย่อมบังเกิดขึ้น ที่ทราบชัดแล้วปรากฏอยู่ ที่ทราบชัดแล้วย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ปัญญาอันภิกษุทราบชัดแล้วย่อมบังเกิดขึ้น ที่ทราบชัดแล้วปรากฏอยู่ ที่ทราบชัดแล้วย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้อย่างนี้แหละ ภิกษุจึงจะชื่อว่า เป็นผู้มีสัมปชัญญะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่เถิด นี้เป็นอนุสาสนีของเรา สำหรับเธอทั้งหลาย นะ ก็คือพระพุทธเจ้านี่ ให้สิ่งที่เป็นคำสอนนะมากกว่าให้สิ่งของหรือให้อย่างอื่น <coughs> ให้สิ่งของนี่ ไม่นานก็อาจจะสูญหายหรือหมดไปได้ หรือการที่เราได้รับของกินนี่ เรากินไปไม่เท่าไหร่ก็หมด แต่ว่าการให้ธรรมะนี่ ไม่หมดนะ ยิ่งถ้าได้ใช้ด้วยก็ยิ่งเพิ่มพูนงอกงาม เอาละวันนี้ญาติโยมก็ได้รับธรรมะที่เป็น สารธรรมแก่นธรรมอย่างแท้จริงก็คือสติปัฏฐานสี่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านทั้งหลายนั้นจะได้มีความเจริญ ในสติปัฏฐานสี่ให้มาก นอกจากเป็นประโยชน์กับท่านเองแล้ว สำคัญคือเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนา ตลอดกาลตลอดไป พบกันใหม่อีกครั้งวันเสาร์หน้าเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ